สวัสดีครับ วันนี้ไร่นาป่าแฝกนะครับ ผมริด กิ่งไผ่ไม่ใช่ริดนะครับ ตัดเป็นลำต้นนะครับ ไปใช้งานทำรั้วเพื่อล้อมกันสัตว์เลี้ยงเข้า ที่ปลูกต้นไม้ใหม่นะครับ ผมตัดไปเกือบหมดนะครับ เหลือตอนี้ประมาณ 2 ต้น 3 ต้นนี่แหละครับ เหลือ นะครับ ส่วนนี้ ผมจะพามาดูนะครับ ไม้ น่าจะเป็นไม้เต็งนะครับ ใบเต็งนะครับ ซึ่งต้นเต็งต้นนี้นะครับ มีอายุน่าจะเกิน 50 ปีครับ เพราะตั้งแต่ผมเด็กนี่คือ มีต้นนี้อยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างจะโต ถือว่าโตช้าแล้วครับ เพราะต้นแค่นี้เองนะครับ ถ้าเป็นต้นอื่นนะครับ อย่างเช่นต้นสักเนี่ย 5-6 ปีก็โตแล้วนะครับ อย่างต้นถ่อนเนี่ยครับ น่าจะเป็น ต้นถ่อนนะครับ ก็ไม่กี่ปีนะครับ อันนี้ผมเอาเม็ดมาฝังนะครับ แล้วก็ ขึ้นเองนะครับ บาด อันนี้ก็เป็นไผ่นะครับ อันนี้ผมตัดไปลำหนึ่งเหลือ 3-4 ลำนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นว่าน่าจะเป็นว่าพันเม็ดใหญ่นะพันเกษตรที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ ปี 2 ปีแรกก็รดน้ำเยอะนะครับ หลังๆนี่ก็ปล่อยแล้วครับ อันนี้ครับต้นสักที่โตแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด ในสวนแล้วครับ ส่วนนี้ก็ มะฮอกกานีนะครับ อยู่ประมาณ 4 5 6 ปีผมจำปีไม่ได้นะครับ ก็ธรรมชาติก็จะมี จอมปลวก อันนี้เป็น มะขามเทศนะครับ หลายปีละ น่าจะ 7-8 ปีแล้วนะครับ นี่เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ พอไม่ได้บำรุงดูแลนะครับ เม็ดก็ลีบมี หนอนเจาะลักษณะนี้ครับ ดำๆนะครับ เนื่องจากไม่ได้ดูแลนะครับ ปล่อย ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้คือต้นมะหาดนะครับ ตอนที่ขุดมาปลูก ผมทำตุ้มดินนะครับ ถุงดินแตก ก็ไม่คิดว่าจะรอดแต่สุดท้ายก็รอดนะครับ น่าจะเป็นต้นไม้ที่ถือว่าเพาะง่ายปลูกง่ายนะครับ เขานิยมทำเป็นสมุนไพรนะครับ ทำหน้าขาวเป็นบำรุงผิวอะไรพวกนั้นนะครับ ต่างประเทศก็รู้จักนะครับ ต่างชาติที่เป็นฝรั่งเขยฝรั่งในหมู่บ้านก็รู้จักแล้วมาเที่ยวหาซื้ออยู่นะครับ ถือว่ามัน น่าจะเป็น ทั่วไปของคนเลยครับ เขารู้กันนะครับ ส่วนนี้คือเป็นยางนากลุ่มที่ปลูกแรกๆ น่าจะ 7-8 ปีแล้วผมจำปีไม่ค่อยได้นะครับ สังเกตว่าสะเดาจะโตสูงสุดนะครับ ส่วนนี้เป็นความภูมิใจนะครับ คือ ผมแวะซื้อยางนากลุ่มนี้ถุงละ ต้นละ60 บาท แถวแถวกลางดงปากช่องตรงนั้นนะครับ ถือว่าแพงแต่ต้นสูงนะครับ แต่ตุ้มดินเล็กนะครับ ตุ้มดินเล็กแต่พอปลูกแล้วถือว่าโตเร็ว ช่วงแรกที่ปลูกนี่คือมันโอนมันสู้ลมไม่ได้ครับ เพราะต้นมันเล็ก แต่มันสูงอย่างเดียวนะครับ พอปลูกแล้วก็ ปีเดียวครับรอดเลย โดยไอ้ตรงจุดนี้รู้สึกรดน้ำปีเดียวครับ เนื่องจากเป็นคันดินเดิมคันนาเดิม ไม่ต้องรดเยอะครับ ปีเดียวก็รอดแล้วต้นใหญ่อยู่แล้วครับ ส่วนนี้ก็สระบัวนะครับ ก็อัปเดตของปี 2564 นะครับ มกราเลยครับวันนี้วันที่ 1นะครับ ไว้เดี๋ยวปีหน้ามาติดตามกันอีกทีนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนะครับ ถือว่ารกนะครับ มีทั้งแฝกมีทั้งหญ้าอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือต้นนุ่นนะครับ ล้มไปแล้ว ขอบคุณครับ